สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำเครื่องมือที่ทุกคนสามารถใช้ในการพัฒนาเว็บไซต์ได้นะครับนั่นก็คือ ViteJS นั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่า ViteJS นะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะครับที่เราสามารถใช้ในการพัฒนาเว็บไซต์ได้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาพาทุกคนดูว่าวิธีการติดตั้งแล้วก็ใช้งาน ViteJS เนี่ยสามารถที่จะทำได้ยังไงนั่นเองนะครับผม ซึ่ง ViteJS นะครับเผื่อใครยังไม่รู้จักนะครับว่ามันคืออะไรนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ทุกคนนะครับเข้าใจกันง่ายๆนะครับ ViteJS นะครับหรือว่า Vite นะครับก็คือจะเป็น JavaScript Development Server นะครับแล้วก็เป็น Bundler นะครับที่มันจะทำการส่งมอบ source file ต่างๆ ผ่านทาง ECMAScript 6 Module นะครับหรือว่าชื่อย่อก็คือจะเป็น ESM นะครับผมซึ่งเจ้า Vite เนี่ยนะครับจะทำให้สิ่งต่างๆนะครับมีความรวดเร็วมากนะครับอย่างเช่นเรื่องของการ start ในส่วนของ development server นะครับแล้วก็เรื่องของการ reload อะไรต่างๆนะครับก็ผู้สร้างนะครับก็คือ Evan You นั่นเองนะครับก็จะเป็นคนที่สร้าง Vue.js นั่นเองนะครับบอกเลยว่าดีมากๆนะครับขอบคุณ Evan You ด้วยนะครับที่สร้างเครื่องมือตัวนี้มานะครับโอเคครับทุกคนทีนี้เนี่ยมาพูดถึงเรื่องของการทำงานของ ViteJS นะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับก็ ViteJS นะครับเวลาที่เรามีการเรียกใช้งานมันนะครับเริ่มต้นการใช้งานเนี่ย Vite มันก็จะทำการ launch นะครับหรือว่าเริ่มเปิดใช้งานในส่วนของ development server ทันทีนะครับตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ารวดเร็วมากเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเร็วขนาดไหนนะครับจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ start server เสร็จแล้วใช่ไหมครับก็คือ launch ในส่วนของserver เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการใช้ในส่วนของ esbuild นะครับเพื่อทำการ pre-bundle dependency ต่างๆที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยนักนะครับมันก็จะใช้ esbuild เนี่ย pre-bundle ไว้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับ Vite เนี่ยก็จะมีการส่งมอบโค้ดโดยการใช้ native ESM support ใน modern browser นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือมันจะทำให้เบราว์เซอร์เนี่ยรับหน้าที่ในการ bundling โค้ดต่างๆนะครับก็คือการรวมกลุ่มพวกไฟล์พวกโค้ดต่างๆแล้วก็การพัฒนาต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะทำในส่วนของ production อย่างเงี้ยนะครับ Vite จะมีการใช้เป็น roll up นะครับเพื่อทำการ bundle แล้วก็ดำเนินการในส่วนของการปรับปรุงหรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพต่างๆนั่นเองนะครับสำหรับการที่เราจะเอาแอปพลิเคชันของเราเนี่ยไปใช้ใน production นะครับโอเคทีนี้มาดูฟีเจอร์ของ Vite นะครับซึ่ง Vite เนี่ยก็มีฟีเจอร์หลายตัวเลยนะครับที่บอกเลยว่าดีมากๆนะฟีเจอร์แรกนะครับก็คือ Vite เนี่ยจะมีความเข้ากันได้กับ ECMAScript Modules นะครับพูดง่ายๆว่าเราสามารถที่จะติดตั้งโมดูลต่างๆนะครับแล้วก็สามารถ import เข้ามาใช้งานได้แบบนี้นะครับก็เวลาที่เราจะติดตั้งนะครับในส่วนของโมดูลเนี่ยก็จะติดตั้งผ่านทาง npm แล้วก็ import เข้ามาใช้งานได้นะครับโอเคฟีเจอร์ที่2นะครับก็คือ Vite เนี่ยเขาจะให้ตัว Hot Module Replacement มาหรือว่าชื่อย่อก็คือ HMR นะครับตรงนี้อธิบายง่ายๆก็คือเวลาที่เรามีการพัฒนาเว็บไซต์นะครับหรือว่าแอปพลิเคชันเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องมา refresh หน้าเว็บเองเวลาที่เรามีการเปลี่ยนแปลงโค้ดอะไรแบบเนี้ย หลังจากที่เรากด save เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีตัว hot module reload หรือว่า hot module replacement ตัวเนี้ยทำการ reload หน้าเว็บ refresh ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผม จากนั้นส่วนต่อไปนะครับก็คือ Vite เนี่ยเขาจะมีการทำในส่วนของ pre-building dependency ที่รวดเร็วมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีการใช้เป็น esbuild แทนที่จะใช้เป็น rollup สำหรับ dependency pre-building นั่นเองนะครับผม ก็ esbuild เนี่ยก็จะทำงานได้รวดเร็วกว่านะครับ ต่อไปก็คือ Vite นะครับจะมี TypeScript support ด้วยนะครับ ก็คือสามารถใช้ TypeScript ได้นะครับ ต่อไปก็คือมี CSS preprocessor support นะครับ เราสามารถใช้พวก Sass อะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็คือจะเป็นในส่วนของ automatic CSS code splitting นะครับ ตรงนี้พูดง่ายๆก็คือในส่วนของ code splitting เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยนะครับจะโหลดเร็วมากๆนะ มีความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะโหลด CSS ก็ต่อเมื่อจำเป็นเท่านั้นนะครับ แล้วก็โหลดเฉพาะส่วนที่มันจะต้องการใช้ในแอปพลิเคชันของเรานะครับ ก็คือไม่ได้โหลดมาทั้งหมดนะครับ โหลดเฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่าที่ใช้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนในส่วนของฟีเจอร์ต่างๆของ ViteJS นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาติดตั้งแล้วก็ลองใช้งานกันดูนะครับ โอเคครับทุกคนก็ต่อไปนะครับจะพาทุกคนนะครับมาทำการติดตั้งแล้วก็ลองใช้งาน Vite กันดูนะครับก็มาที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ ชื่อว่า vitejs.dev นะครับ ก็จะเห็นว่านี่เลยนะครับ เขาจะบอกว่าเขาเนี่ยเป็น next generation front end tooling นะครับ โอเค ตามนี้เลย อันนี้คือฟีเจอร์เขานะครับ instant server start นะครับ lightning fast HMR rich features optimized build universal plugins fully typed APIs นะครับ นี่นะครับ โอเค ก็มากดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ get started นี่นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับเดี๋ยวเราจะมีการใช้คำสั่งเป็นตัวนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกคนจะต้องมี Node.js นะครับ ติดตั้งลงบนเครื่องของทุกคนให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ไปดาวน์โหลดนะครับทีนี้หลังจากติดตั้ง Node.js เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทุกคนมาใช้คำสั่งตัวนี้นะฮะ เปิดiTerm นะครับ หรือว่า Terminal ของทุกคนขึ้นมานะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ cd ไปที่ desktop นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ จะเป็น npm init ตามด้วย vite at latest นะครับตรงนี้นะครับทุกคนจะเห็นว่าคำสั่งตัวเนี้ยผมจะไม่เหมือน document เขานะ ก็คือตรงเนี้ยนะครับเราสามารถใช้ตัว create ได้นะ แต่ว่ามันจะเป็นคำสั่งเก่านะ เหมือนว่าตรงนี้เขาน่าจะยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็ใช้เป็นคำสั่ง npm init ตามด้วย vite at latest ได้นะครับ อันนี้จะเป็นcommand ล่าสุดนะครับ โอเค ก็กด enter ไปนะครับก็ให้ทุกคนนะครับกด y ได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ enter ไปนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตั้งชื่อ project ของเรานะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่า vite dash project แล้วกันนะครับ ตามนี้เลยนะครับ กด enter ไป โอเค จากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนมาเลือกนะครับ framework ที่เราจะใช้งานจะเห็นได้ว่าเราสามารถใช้ Vite นะครับในการสร้าง project Vue React Preact Lit Svelte ได้นะครับ ตามนี้เลย แต่ในที่นี้เนี่ยผมจะใช้เป็น Vanilla ละกันนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกตัวนี้นะครับ สามารถใช้ arrow key ในการเลือกแบบนี้ได้นะครับ โอเค เลือกที่ Vanilla แล้วกด enter ได้เลยปึ๊บจากนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกในส่วนของ variant ได้นะครับ ว่าเราต้องการใช้เป็น Vanilla หรือว่า Vanilla TypeScript นะครับผม โอเค ก็กด enter ไปนะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวแรกนะครับ นี่นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเห็นได้ว่ารวดเร็วมากนะครับ ทีนี้ส่วนต่อไปก็คือเราจะต้องมีการcd เข้าไปที่ตัว folder project ของเรานะครับ ก็ cd ไปที่ vite dash project นะฮะ enter ไป จากนั้นก็ใช้คำสั่ง npm i นะครับ หรือว่า npm install นะครับในการติดตั้งนะครับ ก็กด enter ไป ก็คือมันจะทำการติดตั้งแพ็กเกจต่างๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับก็เดี๋ยวให้ทุกคนเปิดขึ้นมาด้วย VS Code นะ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่านี่คือจะเป็นโปรเจกต์นะครับ ViteJS ที่เขาสร้างมาให้เราเห็นไหม ก็จะมีตามนี้เลย หน้า index นะครับ file js นะครับ แล้วก็ style.css นะฮะ นี่เห็นไหม ทุกคนก็สามารถที่จะใช้เนี่ยนะครับ Vite ในการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วก็พัฒนาเว็บไซต์ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเปิดขึ้นมาด้วย VS Code นะครับ ต่อไปก็คือเดี๋ยวมาที่ View นะครับ แล้วก็ Terminal นะ ซึ่งตรงเนี้ยให้ทุกคนนะครับทำการใช้คำสั่ง npm run dev ได้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นการ start development server นะครับ เพื่อที่เราจะได้พัฒนาแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ของเราได้นะครับ ก็กด enter ไปเลยปุ๊บ เห็นไหมฮะ รวดเร็วไหมนะครับ เร็วมากๆเลยนะครับ ก็คือ 198 millisecond อะเร็วมากๆนะ ถ้าเกิดทุกคนลองไปใช้เป็นพวก Create React App อะไรเงี้ย คือมันจะใช้เวลานานมากกว่าจะ start ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดใช้เป็น ViteJS เนี่ย จะเห็นได้ว่า start server นะครับ development server เนี่ย เร็วมากๆ เห็นไหมนะครับ โอเค ก็ทุกคนสามารถกดนะครับ คลิกมาที่ตัว URL ตัวนี้ได้เลยนะครับ กด Control หรือว่า Command คลิกมา เห็นไหมมาแล้ว อันนี้คือจะเป็นหน้าแรกนะครับ ก็จะขึ้นว่า hello Vite นะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกมาดู document อะไรได้นะครับว่าใช้งานอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าตรงนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะมาพาทุกคนใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ ก็คือตรงนี้อย่างเช่นทุกคนต้องการแก้ไขอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ทุกคนก็สามารถแก้ไขได้เลยนะครับ ผมก็จะเขียนว่า ใช้เป็นตัว interpolation ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขามีการใช้ template literal ตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวสร้างตัวแปรก่อนนะครับ ตรงนี้ ผมจะสร้างตัวแปรชื่อ name นะครับ PatiphanPhengpao นะครับ จากนั้นผมก็จะเอา name ผมมาวางตรงนี้ ลองกด save ดู เรียบร้อยฮะ page reload เสร็จเรียบร้อย ลองกลับมาดูที่เบราว์เซอร์ฮะ เห็นไหมก็จะขึ้นว่า hello PatiphanPhengpao นะครับ โอเค ก็ตรงนี้นะครับ ผมสามารถที่จะพัฒนานะครับ เว็บไซต์อะไรของผมได้เลยนะครับ เนี่ย ทุกคนก็นี่นะครับ มาดู ถ้าเกิดว่าทุกคนนะครับ ต้องการติดตั้งอะไรเพิ่มเติมนะ อย่างเช่น ผมต้องการติดตั้งแบบเป็นตัว Axios อย่างเงี้ย ก็คือผมต้องการที่จะยิง get request เพื่อไปขอข้อมูลจาก API อะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวมา new นะครับ บวก terminal เพิ่มเติมตรงนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยติดตั้งนะครับ โดยการใช้ npm i Axios ได้เลยนะครับผม enter ไป ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูที่ package.json ก็จะเห็นว่าจะมี dependencies เนี่ยเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ โอเค ก็ลองมาใช้งานดูนะครับ ก็สามารถ import เข้ามา import axios from axios นะครับ ก็ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมีการเรียกใช้ axios เลยนะครับ ก็คือ axios get นะครับ ยิงไปที่ https://jsonplaceholder.typicode.com/users นะครับ โอเค จากนั้นก็จะมีการthen แล้วก็รับนะครับในส่วนของ response มา แล้วผมก็จะทำการ console log แล้วก็เข้าถึง response.data นะครับเป็นการเข้าถึงข้อมูลตามนี้นะครับ กด save ดู กลับมาดูที่ Chrome นะครับ คลิกขวา inspect นะฮะ แล้วมาดูที่ console นะครับทุกคนก็จะเห็นว่านี่ฮะ ก็จะมีข้อมูล array เห็นไหม10 ตัวตามนี้นะครับ โอเคนะครับผม ก็สามารถที่จะใช้งานเห็นไหมพวกโมดูลต่างๆ ได้ พวกแพ็กเกจพวกนี้ได้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูเป็นแพ็กเกจอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นnpm i markdown -it นะครับก็ให้ทุกคนติดตั้งตามผมได้เลยนะครับ โอเค กด enter ไป ซึ่งตัว markdown เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะสร้างไฟล์ที่เป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะแปลงมันเป็นข้อความได้เป็น text ได้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับมาสร้างไฟล์นะครับ ตัวใหม่ชื่อว่า index.md นะครับผม โอเค ตามนี้ในไฟล์ตัวนี้เราก็สามารถที่จะใส่ข้อมูลนะครับ อะไรไปก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเขียนว่าให้ทุกคนเขียนตามเลยนะครับ ผมจะใช้เป็น sharp หนึ่งตัวนะครับ ก็คือตรงนี้จะหมายถึงการกำหนดขนาดของฟอนต์นะ ใน Markdown มันก็จะมีเครื่องหมาย sharp ตรงนี้ที่เราสามารถใช้ได้นะครับ โอเค ผมก็จะเขียนว่าเป็น learn Vite JS นะครับ โอเค จากนั้นก็จะมีข้อความนะ เดี๋ยวผมจะเขียนขึ้นมา lorem นะครับ tab โอเค copy มาวางตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้นลองมาดูนะครับ อย่างเช่นผมต้องการที่จะแปลงนะครับ ในส่วนของข้อความตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปแสดงผลที่หน้าเว็บนะครับ ผมจะทำยังไงนะครับ ตรงนี้ก็คือมาที่ main.js เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะมีการ import นะครับ ในส่วนของ markdown it นะครับ from markdown it ตามนี้ครับ ทีเนี้ยผมก็จะมีการ import ตั้งชื่อเป็น copy แล้วกันนะครับ from ตรงนี้เราจะเข้าไปเอาไฟล์นะครับ ก็คือจะเป็น index.md และเราจะมี question mark ตามด้วย raw ตัวนี้ครับ ก็จะหมายถึงว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเอาข้อมูลตรงเนี้ยในไฟล์ markdown เนี่ยนะครับ ก็คือจะ import ข้อมูลจากไฟล์ตัวนี้มาเป็นในรูปแบบของ text เป็นข้อความปกตินะฮะ โอเค จากนั้นเนี่ยเราลองมาทำการใช้งานมันดูนะครับ ก็คือผมจะเอาข้อมูลเนี่ยไปแสดงที่หน้าเว็บใช่ไหมนะครับ ผมสามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็คือเดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ ลบตรงนี้ออกไปนะครับ ผมก็จะมีการดึงนะครับในส่วนของตัว markdown it มานะครับ แล้วก็เรียกใช้มันตามด้วยเราจะมีการใช้ method render นะครับ แล้วก็จะส่ง copy ตัวนี้ไป โอเคนะครับ ก็ลองกด save ดู จากนั้นมาดูที่เบราว์เซอร์ฮะ เห็นไหมฮะ ทุกคนจะเห็นว่าเราก็สามารถที่จะมีข้อมูลที่เราเนี่ยดึงออกมาจากตัวไฟล์ markdown นะครับ แล้วก็เอามาแสดงผลที่หน้าเว็บได้แบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับ ซึ่งตรงนี้ก็จริงๆเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะเอาไปพัฒนาอะไรของทุกคนได้นะครับ อย่างเช่นในหน้า index เนี่ยนะครับ ทุกคนอาจจะมี ข้อความเพิ่มเติมอะไรเนี่ย ลอง test ดูนะ เห็นปะถ้าเรามีการเขียนข้อมูลเนี่ย มันก็จะอัปเดตอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยไม่ต้องการที่จะให้มันมีการเขาเรียกว่า get element ตรงนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะลบทิ้งไปได้นะ ก็คือลบทิ้งไปเลยแบบนี้นะฮะ แล้วทีเนี้ยลบตัว div ตัวนี้ไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดทุกคนต้องการพัฒนาเว็บไซต์ของทุกคนนะครับอย่างเช่นผมก็อาจจะมี h1 นะครับ hello PatiPhan อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะพัฒนาเว็บไซต์แล้วก็มี reload นะครับ แบบรวดเร็วมากๆนะครับ ตรงนี้ ก็ตรงนี้ผมแนะนำเลยว่าใครที่อยากจะใช้นะครับ ตัวเครื่องมือตัวนี้ในการพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยควรใช้เลยเพราะว่ามันดีมากนะครับ แล้วเราไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมนะครับเขาเซตมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับมาดู ส่วนสุดท้ายที่ผมจะพาทุกคนมาดูนะ เดี๋ยวผมขอย้อนกลับก่อน ผมจะย้อนกลับนะครับ โค้ดตรงนี้มา โอเคนะ ซึ่งก็คือเวลาที่เราเนี่ยสมมุติว่าเราพัฒนานะครับเว็บไซต์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องการที่จะ build มันนะครับ แล้วก็อัปโหลดเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวให้ทุกคนกด Ctrl C ก่อนนะครับ เป็นการปิดนะครับตัว development server แล้วให้ทุกคนเนี่ยนะครับใช้คำสั่งตรงนี้ได้เลยก็คือ npm run build กด enter ไปเนี่ยเห็นไหม build เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นว่าพอเรา build เสร็จเนี่ยมันก็จะมีโฟลเดอร์ dist ตัวนี้มาเห็นป่ะนะครับโฟลเดอร์ตรงนี้นะ ซึ่งเวลาที่เราจะอัปโหลดเว็บไซต์ก็ใช้โฟลเดอร์ dist ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่เขา build มาให้เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้การอัปโหลดอัปโหลดที่ไหนล่ะนะครับ ก็มาที่เว็บไซต์นี้เลย ก็คือจะเป็นเว็บไซต์ netlify.com นะครับ ให้ทุกคนล็อกอินเข้ามานะฮะจากนั้นมาที่เมนู Sites นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยไปเอาโฟลเดอร์นี้นะครับ เข้าถึงโฟลเดอร์นี้เดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมา โอเคนะครับ ทีเนี้ยทุกคนก็แค่ลากโฟลเดอร์ตรงเนี้ย นี่นะฮะ ลากโฟลเดอร์ dist ลงมาตรงนี้เลย uploading นะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ระหว่างมันทำการ deploy นะครับ ให้มันขึ้นเป็นสีเขียว เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว published ทีเนี้ยลองกดคลิกเข้ามาดู เห็นไหมนี่คือเว็บไซต์ของเราที่เราสร้างเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมฮะก็จะเห็นได้ว่าสามารถที่จะพัฒนานะครับ ตัวเว็บไซต์ของเรานะครับ โดยการใช้เครื่องมือ ViteJS ตัวเนี้ยได้เลยเห็นไหมจะสะดวกสบายมากๆ ถ้าเกิดว่าทุกคนต้องการใช้นะครับ เครื่องมือตัวนี้ผมแนะนำเลย เพราะว่ามันจะมีเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ อธิบายก็คือเราสามารถติดตั้งพวกโมดูลต่างๆนะครับ หรือว่าแพ็กเกจต่างๆเนี่ยผ่านทางตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เราจะมีในส่วนของ Hot Module Replacement เวลาที่เรามีการพัฒนา ตัวเว็บไซต์ของเราใช่ไหมก็คือไม่ต้องไป refresh หน้าเว็บอะไรเองนะครับ นี่เห็นไหมจะสะดวกสบายมากๆเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ในเรื่องของการ build การอะไรก็ทำได้ง่ายมากเห็นไหมนะครับ ตรงนี้ก็แนะนำเลยนะครับว่าอยากให้ทุกคนลองเอาไปใช้งานดูนะครับ ใครที่แบบกำลังอยากจะพัฒนาเว็บไซต์ แล้วก็กำลังหาเครื่องมือในการแบบพัฒนาเว็บไซต์อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่า ViteJS เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมมากด้วยตอนนี้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับในส่วนของเครื่องมือ ViteJS ตัวนี้นะครับ อยากให้ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ